เตะ
เนี่ยเออ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ทำไม นั่งด้วยคนเลย
หน้าเป็นอะไรเนาะ
โอ้ย โอ้นั่งด้วยคนเลย
หน้าเป็นอะไรเนาะ
แหม เธอต้องใช้ปืนนะปืนดำๆอ่ะ
ปืนอะไรอ่ะ
ปืนสีดำๆอ่ะ
ดำๆไหน
ปืนดำๆอันใหญ่ๆอ่ะเธอมันมาแล้วเร็ว อย่าเข้ามา อย่า เออ เออ
ไอ้เหี้ยมีคนหายตัวไอ้สัตว์เอ้ยจบแล้ว
โอ้โห
ไม่ชนะ
โอ้โห
เห็นไหมเนี่ยนี่มานอนนี่มานอนนี่ นอนคนละมุม
เอาเข้าไปข้างในดีกว่า
ข้างในไหนอะ
เนี่ยเดินเข้ามาเลย
ไปด้วยเหรอ มันเป็นอะไรอะ จริงปะเนี่ย เฮ้ยแต่มันก็จะมองไม่เห็นนะงั้นเขาไปฝั่งตรงนี้ดีกว่าเขามาฝั่งนี้เขาฝั่งนี้
โอเค
เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่ เธอปลาอะไรอ่ะ
กับดัก
ไม่เธอก็เขาต้องได้ปืนว่ะ
เงินเธอต้องได้โอเคไหม
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยมึงยังมีเวลากลายร่างกูถามจริง
เดี๋ยวสู้เขา เพื่อ
โอ้โหดูดิไอ้เหี้ยมึงมากลายร่างอะไรตรงนี้ ไอ้สัส แล้วกลายร่างแล้วผีลายล้อมอ่ะโอ้โห
อืมอะไรวะเนี่ย
ไปอยู่ตรงไหนได้บ้าง
ไอ้นี่มันหาที่บัก
อุ้ยเหี้ย ตกใจหมดไอ้ห่า
โอ้
มีคนร้องว่ะมีคนร้องว่ะ
เธอข้างหลัง เขาตามเธอมาอยู่แล้วมันก็ตามเขามาด้วย
โอ้ยเหี้ยมึงไม่ไป ไอ้สัส กูเลยนึกว่ามันยังอยู่ไกลๆอ่ะ กูว่าละ
จะเป็นเหรอ
ดีจะเหลือเหรอโอ้
อยากสู้เขายิงเขาตัวนึงโอ้โห
ไอ้เหี้ยได้แม่งปืนกูเอาปืนแบบที่เป็นกล้องมา
Let's go.
เออ
เฮ้ยแล้วกูเดินไม่ได้ไอ้เหี้ยใคร
โดนยิงไง
โหมึงไม่กลัวกูเลยเนาะ ไอ้สัตว์เอ้ย
นี่กูซอมบี้นะ
อ่าแม่งยืนกันเป็นสนามเลย โหมันจะ
เดี๋ยวจัดการมัน เออ
โอ้ยไอ้เหี้ยมันมีไอ้อ่ะ
เออ เดี๋ยวมันมีตัวหน้าเขาอยู่ตัวหนึ่งนะ ตัวเธอปามีดได้นะปามันเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืมอืม
ปลายากปลายากใครกระโดดไปนู่นแล้ววะ
มันนั่นแหละ
โอ๊ย
เดี๋ยวเขาบังทางเขาบังทางแม่มันขึ้นเขาบังทางแม่มันขึ้น
โอ๊ยไม่ได้ เลือดหมด
เอาเดี๋ยวเขาคนเดียว
เจอแล้ว
มา
ไอ้เหี้ยกระโดดลงไปพอดีเลยอะไรวะ
อย่า
เฮ้ยโอ้โหมึงยิงกูนั้นเดียวตายกูถามจริง เหี้ยกูว่ากูก็เติมเลือดเยอะนะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยไอ้สัสเอ้ยมึงเอาอีกแล้วกูอีกแล้ว
ใคร
มาขอทุบหน่อย
มาดู โอ้ย
โอ้ย ขอทุบหน่อย
ออกไป ช่วยด้วย
ขอทุบหน่อย
อืม
ขอทุบหน่อยอืม
เธอลบเธอลบ อย่าเข้ามา
เขาเดินดูราดเราน่ะ
อย่าเข้ามา
นี่เธอถ้าเขาไปยืนคู่กับเธออะเมื่อกี้ ไม่ไปยืนคู่ โอ้จบเลย
อย่าตามเหรอ
ตายแล้วดิเหลือกูบอกอยู่ว่ามันฟันกูพอดีเลยขึ้นไปเมื่อกี้
มันโถ่เว้ย
มันยืนรออยู่เลยอ่ะ โอ้ยอยู่กันเยอะมาก
เนี่ยเธอมันไม่ได้เธอมันไม่ได้เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเขาบังทางมันให้เธอมาดู
แป๊บนึงแป๊บนึงมันเดินกันอะ รอก่อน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 รอหายตัวก่อน
เรากูจะตีมันนะเฮ้ยตัวนอกเอ้ย
เหลือใครบ้างวะเธอ
เดี๋ยวเขาไม่นั่นมันจะ
เธอจะโดนดูดไหมน่ะ
อืมอืม
ปวด
เธอข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ๊ย อะอะไรของมึงเนี่ย มันคิดว่าเขาเป็นคนหรือเปล่า
เลี้ยงผี เดี๋ยวเดินมานี่เดินมานี่
เขายืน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 บังบังบัง นั่งนั่งนั่งอ่ะ
เลี้ยงผีเลี้ยงผี
เหลือกี่คนวะเนี่ยเหลือ
ใจเย็น ข้างล่างข้างล่าง ยืนมองมันยืนมองมองอะไร
เอ้ยคนหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ เธอ
ไม่รู้อะ
อยู่คนหนึ่ง
เดี๋ยวนะเขาดูให้
อ๋ออยู่นู่นมุมนู้นบุแล้วไม่มีผีไปหามันเลยมีอยู่ตรงเธอตรงเดียวเลยเนี่ย
มันยืนนิ่งอะนะ
เออดิ เขาไปเอามันได้ไหมเนี่ย
ไปได้ไปดิ
แล้วเจออะ
แน่เขารอดอยู่แล้วนะ
แล้วไม่มีใครไปหาอีกคนนึงวะ เจอมาแล้ว นั่งจ่อๆนะ
มันก็ชน
มันก็งงไอ้เหี้ยไอ้ผีนี่มึงไม่ขึ้นไปตีวะอย่างเงี้ย
เออโอ้โอ้
คืออะไร ระเบิดเหรอ
ไม่รู้
อ่ะ
เออน่าใช่
มันมามันมามันมามันบัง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 ให้อ้าวไอ้เหี้ยมันเดินผ่านกูมันเดินผ่านกูไปเลย
เดี๋ยว บัง เจอแล้วเจอแล้ว
บังไม่ได้เธอเขาบังไม่ได้
โอ้ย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 
หนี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  เธอหนีหนีหนี ระวังนะระวังนะมันมีตัวมามันมีตัวมา
เดี๋ยว เดี๋ยวก็มา
ตื้อตื้อหนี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 เขาเห็นออร่าเธออยู่น่ะ
โอเค
ไปทางไหนวะ โอ๊ย
อ้าวหมดเวลาแล้วโอ้โห
ชนะเฉย
ไม่